วันหนึ่ง หลังเลิกเรียน อิควานออกไปเดินเล่นรอบหมู่บ้าน เขาพบร้านขายของเก่าเล็กๆ ที่ไม่เคยเห็นมาก่อน หน้าร้านเต็มไปด้วยวัตถุแปลกๆ มีโคมไฟโบราณ ตุ๊กตาไม้ และของสะสมแปลกตามากมาย อิควานเดินเข้าไปอย่างตื่นเต้น ว้าว ของพวกนี้น่าสนใจจัง เจ้าของร้านเป็นคุณลุงอัธยาศัยดี เขาเห็นอิควานสนใจวัตถุชิ้นหนึ่ง เจ้าหนู เจ้ากำลังมองอะไรอยู่หรือ อิควานชี้ไปที่กระจกเก่าแต่สะอาด ที่กรอบแกะสลักสวยงาม อันนี้ดูแปลกจัง ทำไมกระจกเหมือนมีแสงวิเศษข้างใน คุณลุงยิ้มลึกลับ อ๋อ นั่นคือกระจกวิเศษ มันไม่ใช่กระจกธรรมดา มันสะท้อนสิ่งที่เจ้าซ่อนอยู่ในใจ เจ้ากล้าอยากลองไหม อิควานตื่นเต้นมาก พร้อมครับ ผมอยากลองครับ อิควานยืนหน้ากระจกวิเศษ ทันใดนั้นกระจกสะท้อนภาพเขาในรูปแบบที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อน มีอิควานที่กำลังกลัวสอบไม่ผ่าน มีอิควานที่ใจดี แต่ชอบเก็บความรู้สึกไว้คนเดียว และมีอิควานที่กล้าหาญและยิ้มแย้ม กระจกพูดเบาๆ อิควาน เจ้าจะเห็นทั้งด้านที่แข็งแรง และด้านที่ต้องพัฒนา อย่ากลัวสิ่งที่เห็น เพราะทุกคนมีทั้งด้านดีและด้านที่ต้องปรับปรุง อิควานมองภาพสะท้อนตัวเองแล้วคิด ผมก็กลัวสอบบ่อยๆ และบางครั้งก็ไม่ยอมบอกความรู้สึกของตัวเองให้เพื่อนรู้ แต่ก็มีครั้งที่ผมช่วยเพื่อนและยิ้มได้เหมือนกัน กระจกพูดต่อ การรู้จักตัวเองและยอมรับข้อดีข้อเสีย เป็นก้าวแรกของการเติบโต ถ้าเจ้ารู้จักตัวเอง เจ้าจะรู้ว่าต้องพัฒนาอะไร และควรภูมิใจกับอะไร อิควานตั้งใจฟัง และเริ่มจดบันทึกสิ่งที่ตัวเองต้องปรับปรุง และสิ่งที่ควรภูมิใจ เขารู้สึกเหมือนมีแผนที่นำทางชีวิตตัวเอง ก่อนจากร้าน กระจกวิเศษพูดด้วยรอยยิ้ม จำไว้อิควาน การยอมรับตัวเองไม่ใช่แค่เห็นข้อดี แต่ต้องยอมรับข้อเสียด้วย แล้วเจ้าจะเติบโตอย่างแข็งแรงและมั่นใจ อิควานยิ้มกว้าง ผมเข้าใจแล้วครับ ผมจะพยายามปรับปรุงตัวเอง และไม่ลืมสิ่งดีๆ ของตัวเองด้วย เขาเดินกลับบ้านด้วยใจที่เต็มไปด้วยความมั่นใจและแรงบันดาลใจ